เชิญพบกับดร.ดนสวัสดิ์ ชาติเมธี
สวัสดีครับท่านผู้ชม ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือวัดป่าบ้านซาดตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา วัดป่าบ้านซาดได้ลงหลักปักฐานสร้างมาเมื่อปี 2519 มาถึง 2523 จึงขออนุญาตสร้างเป็นวัดตามกฎหมาย บัดนี้วัดป่าบ้านซาดได้ผ่านระยะเวลาการในการพัฒนามาตลอดเวลา บัดนี้ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นมาอีกหลังหนึ่ง เป็นทรงระฆัง โดยมีความคิดมาจากแนวธัมเมกขสถูปสถานที่บวชปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อุโบสถทรงระฆังนี้มีประตูทั้งสี่ด้าน คือด้านทิศตะวันออกด้านทิศตะวันตกด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ ด้านทิศเหนือประดิษฐานพระพุทธรูปปางประสูติด้านทิศตะวันออกประดิษฐานพระพุทธรูปปางตรัสรู้ด้านทิศใต้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาและด้านทิศตะวันตกประดิษฐานพระพุทธรูปปางปรินิพพาน บนงวงระฆังนั้นประดิษฐานพุทธรูปสี่องค์คือปางลำพึงปางถวายเนตรปางอุ้มบาทและปางลีลาสี่มุมของพระอุโบสถนี้มีเสาอโศกทั้งสี่มุมและจะเป็นศาลาลายเล็กๆทั้งสี่มุมประดิษฐานด้านตะวันออกเป็นพระศิวลีและพระมหาประชาบดีโคตมีด้านตะวันตกเป็นที่ประดิษฐานของมหาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและมหาสาขามหาอุบาสิกาและวิสาขามหาอุบาสิกา นอกจากนี้วัดป่าบ้านซาดยังได้รับถวายที่ 40 กว่าไร่เพื่อสร้างเป็นสำนักปฏิบัติซึ่งอยู่ห่างจากวัดป่าบ้านซาดประมาณ 800 เมตรอยู่ริมบึงเข้าซึ่งเป็นเขตของตำบลพุทราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาส่วนสถานสำนักปฏิบัติธรรมของสวนป่าบ้านซาดนั้นอยู่ฝั่งอำเภอโนนไทย เป็นสถานที่อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดนครราชสีมาและบัดนี้ได้มีการก่อสร้างถนนวงแหวนซึ่งผ่านหมู่บ้านซาดและวัดป่าบ้านซาดและสำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาดในอนาคตจะมีการเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้นเหมาะที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมและมาเจริญกรรมฐานโดยที่วัดป่าบ้านซาดมีความประสงค์จะให้สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรและเป็นที่ปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกาตลอดทั้งจะให้เป็นสถานที่อยู่ปริวาสของพระสงฆ์เพื่อชำระสังฆมณฑลให้บริสุทธิ์ดังนั้นจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกันสร้างสรรค์พระวัดป่าบ้านซาดและสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าบ้านซาดให้เป็นสมบัติของชาวพุทธอยู่ตราบนานเท่านานตามแต่กำลังศรัทธาและความสามารถของท่านที่จะทำได้สืบไป นอกจากจะเป็นสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้ว วัดป่าบ้านซาดยังมีความมุ่งหมายที่จะให้มีการเรียนพระอภิธรรม เรียนบาลีใหญ่ และเรียนพระไตรปิฎกในอนาคตต่อไป เพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายผู้ สนใจมาร่วมกันบำรุงพระพุทธศาสนาในแนวนี้ที่สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาด